ครับผมนี่ก็เป็นกระบวนการผลิต แคร่ไม้ไผ่ แคร่ไม้ไผ่นี่เราก็ จะใช้ไม้ค่อนข้างจะใหญ่นะ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ทำเอาไม้ที่มันแก่ๆหน่อยอย่างเงี้ยครับผม ใส่คานแล้วก็ในการทำแคร่ไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2-3 อย่างเนาะไม้องค์ประกอบตั้ง 2-3 ชนิดอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกไผ่ซางเนี่ยไผ่เรียบอันนี้เป็นไผ่ลวก อันนี้เป็นไผ่ซางไผ่ซางหม่นนะครับเนี่ย ไซส์ทำนู่น3 นิ้ว 4 นิ้วนั่นแหละครับ เราเพราะว่าเราใช้ปลายไม้ไผ่ซางหม่นทำเนาะ เราก็ขึ้นโครงไว้อย่างนี้แหละครับ ขึ้นโครงแล้วก็รอพี่ๆเขาสั่งมาก็จัดส่งให้พี่ๆเขาอย่างเงี้ยครับผม ดูภายในครับนี่ คนที่ว่าชื่นชอบในงานของไม้ไผ่ มันก็จะไปได้อยู่เรื่อยๆครับผมงานเนาะ อย่างงานไม้ไผ่เราว่าเราจะเอาไปชิ้นงานประมาณไหนบางคนก็เอาให้ใส่ไผ่อัดบ้างเงี้ยนะครับ ใส่ไผ่อัดใส่นู่นใส่นี่ไปเนาะ บางคนก็ทำงานแบบธรรมดา ถ้างานเป็นงานธรรมดางาน ที่ว่าเราจะไม่ได้แช่กันมอดนะ ถ้าเป็นงานแค่เฉยๆเนี่ย โอ้ยโทษ ครับผม เป็นงานแค่ที่ว่าสำเร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ <laughs> อันนี้จะเป็นตัวใหญ่เนาะนี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นเสลี่ยงครับเสลี่ยง เวลาแบกคนนักท่องเที่ยวอันนี้พี่เขาเอาไปใช้งานลอยกระทง เสลี่ยงอย่างเงี้ยเนาะที่ว่าใช้ แห่อะไรต่างๆเงี้ยเนาะก็จะมีของมีอะไรแห่ครัวตาลแห่นู่นแห่นี่โอ้ยใหญ่ครับเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลยจะทำให้ล้อมอะไรก็ได้เนาะ อันนี้เสลี่ยง แนบมาพามาดู ตรงนี้พี่ๆเขาหยุดงานกันครับ พามาดูเว็บ อันนี้ก็เป็นกระท่อมไม้ไผ่ อันนี้ขึ้นโครงแล้วก็จะเอาไปประกอบให้พี่ๆเขานะ ยังไม่เสร็จดีครับ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยมันรอประกอบแล้วก็เหลือ เอาไปประกอบชิ้นงานให้กับพี่ๆเขาเนาะ นี่ก็จะเตรียมไม้ไว้เป็นมัดเป็นมัดเพื่อจะเตรียมประกอบไปประกอบประตู หน้าต่างเนี่ยเราก็ต้องเตรียมไว้ เวลาเราไปขึ้นงานเนี่ยมันจะได้ไวเราไม่ต้องมารอเนาะ การทำงานอยู่หลายๆที่หลายๆปัจจัยที่ว่าเราจะทำนะครับผม พี่ๆคนไหนชื่นชอบ ในงานไม้ไผ่ก็ลองมาศึกษาดูได้เนาะ ขาดเหลืออะไรเอ่ย โอเคนะครับผมกับคลิปนี้เนาะกับแคร่ไม้ไผ่นะครับสวัสดีครับ